สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาตามกันต่อสู่กันต่อเช่นเคยครับพี่น้องเนาะครับ เลขอาจารย์ชายแดนครับมีพี่น้องซี่หลายท่านก็รอคอยอยู่ครับผมเพราะว่าเลขเพิ่นก็ถือว่าเดินดีมาต่อเนื่องอยู่เด้อครับผม 3-4 งวดติดครับผมถึงจะมาหลุดงวดว่างหันครับพี่น้อง FC หลายท่านก็รอคอย เลขอาจารย์ชายแดนครับผม ครับมื้อนี้ก็ได้มาแล้วเด้อครับผมครับอาจารย์ก็ใช้เวลาคำนวณนิดนึงครับผมครับ ก็มีเว้านอกรอบกับอาจารย์อยู่ครับผมว่าเพิ่นอาจจะเปลี่ยนสูตรหรือว่าจะใช้สูตรเดิมครับจังไดก็ไปรับชมรับฟังกันในคลิปนี้เด้อครับพี่น้องอาจารย์ชายแดนครับผมกลับมาแล้วครับผมครับอาจารย์ก็ใช้เวลาคำนวณนิดนึงครับพี่น้องเนาะ ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์ชายแดนครับเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขอาจารย์กันเลยครับ อาจารย์ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงค่ะฮ้อนบ่ค่ะ
ครับ
โอ้ยกันเนาะ
โอ้ย
ครับ
ค่ะ
ครับ
บกไกลกันจักโลกโลกคือกันแหละฮ้อนอยู่ครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับเป็นยังไงเนาะอาจารย์
เออ ว่า
งวดนี้ครับ
ยินข่าวว่าย้ายไปโรงพยาบาลออกมายัง
อ๋อออกมาแล้วครับผม ออกมา
เออ
มาแล้วได้ยักมือละ10ไป
ออกมาแล้วครับ โอ้น่าจะ10 มื้อแล้วครับผม ครับ
โอ้ยอาจารย์บ่ได้ดูคลิปเนาะอาจารย์ของก็เบิ่งมื้อเช้านี่
โอ้
<laughs> ครับ
ย้อนหลังไปครับ
ยาก
โอ้ย
ครับ
เอาให้หายไปเด้อยายเอ้ย
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะอาจารย์
ครับอาจารย์ ครับ
ค่ะ
อาจารย์ก็เป็นเสียงเหมือน
บ่สำบายเนาะ
บ่สำบายดีครับนี่
ครับผมยังบ่ต้องหายดีครับเมื่อวาน
โอ้ครับ
อืม
เบิดมื้อเลยเมื่อวานนะครับเมื่อวานไปโรงพยาบาลเบิดมื้อเลย
นั่น
นั่นครับผม
หายไวๆค่ะอาจารย์
หายไว้เช่นกันครับ
ครับผม
ค่ะ
เอาครับผมบาทนี้ งวดนี้ครับผม16 กุมภาพันธ์ครับอาจารย์จะใส่สูตรเก่าหรือว่าสูตรใหม่ครับผมบาทนี้
ไอ้ซีเซียนเอาใส่ช่องฟิตไปแล้วแช่แข็งไปแล้ว
โอ้
งวดเดียวนี่อาจารย์
สั่งมันแต่มันซีเซียนพิษไปสี่ตัวเนี่ยต้องแช่แข็งแล้ว
อ๋อโดนแช่แข็งไปแล้วครับผม
ถ้าพิษตัว พิษทั้งสองตัวก็พอสู่ต่อแต่พิษทั้งสี่ตัวเลยต้องแช่แข็งแล้วครับ
อ๋อครับผม
อืมส่องฟิตไว้ก่อน
ตามนั้นครับผม
ครับ อันนี้เอา แค่ขีดสนิมอยู่หลายมือก็จะขีดสนิมมันหลายมันโดนโพด
อ๋อ
สูตรใหม่เนี่ยบ่ครับ
ครับเอามาตาบสูตรไม่หลักสูตรตั้งแต่ 20 ปีที่แล้วมั้งครับอยู่นี่นี่แหละคนมา
ยี่ ครับ
เขาเรียกอมตะ ลองเบิ่งครับ
ปัดฝุ่นแค่สนิมครับผม
มัวแต่แค่สนิมอยู่
ครับ ลองเบิ่งงวดนี้
ครับ
สูตรอมตะของอาจารย์ครับผม
ครับมันไล่เบิ่งก็บ่เคยผิดได้ล่ะบ่เคยผิดจักเทื่อหรอกมันจะมีอยู่ สองตัวครับบ่เคยผิดนะ
โอ้ครับผม
ปีหนึ่งปีที่แล้วบ่ผิดเลยปี66บ่ผิดนะครับแต่มันก็เข้าตัวเดียวแต่มันจับคู่ยากแต่ก็เลย
อืม
ครับ
ลองมาไล่เบิ่งครับ
ครับผม ลองเบิ่งครับพี่น้อง
ก็ ลองเบิ่ง
ครับ
งวดแรกครับลองเบิ่งครับ
ลองเบิ่งสูตรซีเซียนนี่ใส่ซองฟิตไว้ก่อนครับผมใส่ซองฟิตไว้ก่อนแช่แข็งไว้ก่อน
ครับ
ครับ เริ่มเลยครับผมบัดนี้
เอาบนครับ
ครับ
บนวิ่งหนึ่งตัวเดียวครับ
เด่นบนโอวิ่งบนหนึ่งครับผม
ครับ วิ่ง หนึ่งบน
ครับ
แล้วก็จับคู่5 กับ 7ครับ
ตัวประกบบ่ครับผม
จับ5 กับ 7ครับ
5 กับ 7ประกบ
ครับ5171ครับ
5171
ครับแค่นั้นนะครับ
โอ้สูตรอมตะ บ่หลายหาง
แล้ว หลักร้อยนี่ มีอยู่สองตัวนะครับหลักร้อยมี6 กับ 4ครับ
หลักร้อย6 กับ 4
ครับผม
เอาอาจารย์ที่ว่าเป็นสูตรอมตะอันสองตัวบ่ผิดนี่แม่น5 กับ 7หรือว่า1ครับผม
5 กับ 7ครับ
อ๋อตัวนี้ครับผม
แต่งวดที่แรกนี่ผมตัดศูนย์ออกครับผมบอกว่า มันมี3 กับ 0อ่ะผมไปตัดเราไปแล้วก็ ตัวประกบมันมี6 กับ 7อ่ะ
โอ้อาจารย์บ่เอา6มา
บอกว่าหกมันกำลังน้อยอ่ะในซีเซียนอ่ะ
ครับ
ผมเลยเอา7ไอ้นอกกรอบมันเป็น73อ่ะ พลาดไปแต้มหนึ่งวันที่แล้วก็เลย
ที่มาของ73ครับผม
ครับ งวดนี้มันเอามาตามมันได้5 กับ 7ครับ
โอ้นี่เป็นเด่นอมตะนี่5 กับ 7
ครับผม แต่วิ่งไอ้นี่วิ่งหนึ่งครับงวดนี้
ครับผม เอา6 กับ 4
สามตัวก็มีอยู่651ครับ
651
451
451
671
671
471ครับผม
471ครับ4หาง ครับ
ครับ แล้วที่เลขดับมันก็มีอยู่239ครับ เลขโยนลงน้ำ
เลขโยนลงน้ำครับผม239 ครับ
ครับ
อ๋อลองเบิ่งครับพี่น้องว่างหันเพิ่นกะดับบูยูสองตัวเด้อครับผม ครับ
อย่าผมเสื้อเล็กดับแล้วมัน
ครับ
แต่ว่ามันเป็นสูตรไผสูตรมัน
แมนแมน
สูตร
ครับ
ดับอมตะมันก็ต่างหากสูตรดับซีเซียนก็ต่างหากครับ
อันนี้เป็นสูตรดับอมตะบ่ครับ
คน ครับสูตรดับอมตะครับมันจะเป็น
โอ้นี่ มายกแผงเลย
ครับมันจะเป็นชุดไผชุดมันนะครับ
ครับผม
เป็นกลุ่มไผกลุ่มมันของผมมันบ่มั่วกันนะครับ
เหมือนกับว่าถ้าเฮ็ดตัวเด่นแล้วก็ที่เหลือจะเป็นตัวดับสูตรไผสูตรมันผมครับครับผม
สูตรซีเซียนจะเป็นอีกสูตรของเขาจะเป็นกลุ่มของเขากลุ่มหนึ่งครับอันนี้ก็
ครับผม
อมตะนี่ก็กลุ่มหนึ่งครับ ลองเบิ่งกลุ่มนี้ครับแค่สนิมมามันสิดีบ่
ครับผม <laughs> แค่สนิมคัดเก่าไหม
หรือสิได้ย้อนลงเข้าส่งที่หมด
<laughs>
<laughs> เขาส่งพิษเตรียมส่งพิษแล้วเลยอาจารย์ ซีเซียน โอ้ซีเซียนมาจากอันบ่มาจากตัวนี่อาจารย์ถึงทำโทษเล่นมาครับผม
ทำโทษครับ
ครับ
เบรกกระทันหันครับ
ครับผม เปลี่ยนใหม่ครับผม เอาลองเบิ่งสูตรนี้ ครับ5กับ7ต้องมีให้เห็นเด้อครับผม ที่ผ่านๆมาปีกายนี่ก็คือ สูตร5กับ7นี่ยังบ่หลุดนะครับผม
ยังครับ
ยังไม่หลุด แต่ปัญหาคือว่าตัวประกบนี่แหละครับผม
ตัวประกบมันแต่นั้นมันอยู่สองตัวครับ
ครับ
บางงวดก็ได้สามตัวครับ
แต่ว่า
มันอยู่2 3 2 กับ 3นี่แหละครับ
งวดนี้ได้ตัวเดียวดีครับ
ได้สองครับได้5 กับ 7งวดนี้
โอ้5กับ7
ครับ แต่วิ่งหนึ่งครับ
วิ่งหนึ่ง
เด่นหนึ่งวิ่งหนึ่งตัวเดียวครับ
หนึ่งตัวเดียว
ครับ
ครับ นี่นะครับผม เลขล่างนี่อาจารย์ได้ใส่สูตร ได้ป่ะครับผมนี่
เลขล่างนี่ก็มาด้วยกันเนี่ยอมตะนี่แหละ
อ๋อเอามาตาคือกัน เอาต่อเลยครับ
ล่างเดี๋ยวลองดูนะ
ครับผม เฮ้อ
<laughs> ก็รออยู่
<chuckles>
<laughs> วิ่งล่าง ลองเบิ่งครับผม
ปานผู้บ่าวส่ำน้อยเด้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ มากับมาน้ำกันมาเลยครับผมมาทั้งแถบเลยครับผม
ต้อง ยกเครื่องไหมอ่ะเคาะสนิม
ครับผม
เอา วิ่ง บนสองตัวเดียวครับ ก็วิ่งล่างวิ่งล่าง
เนี่ยโอ้อาจารย์
<laughs> วิ่งล่างสองครับผม
สองตัวเดียวครับ
ครับ
ตัวประกบมี5 กับ 4ครับ
ตัวประกบ5กับ4ครับผม
ครับ2 4 2 5ครับ
2 4 2 5ครับ ครับโอ้
มันจะมีตัวกันมันเขียนว่า62ครับ
กัน62ครับ
บวก1 บวก1จะเป็น73ครับ6บวก1เป็น7 2บวกเป็น3มันจะเป็น73ครับ
ครับ กัน73ครับผม
กัน62จะบวก1บวก1มันจะคือ6 6 2ถ้าบวก1มันก็2จะเป็น 3 6 7ครับ
ครับผม โอ้อีกตัวหนึ่งครับผมกัน
มันจะ73อีกตัวหนึ่งครับ
73อีกตัวหนึ่งครับผม สูตรกันของอาจารย์นำครับผม
ครับมันเป็นงั้นในสูตรนะในตำรามันเป็นงั้น
ครับ
ตามลองดู
อืม
มันจะแบบไหน
ครับ
ผมยังพอเข้าใจกัน
อืม
ฮะแต่ว่าสูตรซีเซียนนี่อาจารย์คือว่าบ่ได้เอามาเบิ่งเล่นบ่ครับผมงวดนี้
เฮ้ยไปส่องฟิตแล้วบ่
อ๋อบ่ได้เอามาเทียบเล่นบ่ครับ ครับ
เขาทิมเลยครับทิมเลยบ่ต้องสนใจมันแต่ ยังเหลืออีกหลายสูตรเหลืออีกหลายชุด
ครับมีหลายสูตรเด้อครับผมอาจารย์
ถ้าเอามาตาบ่เข้าแล้วมีอีกสูตรหนึ่ง
ครับ
ก็มีอีกสูตรหนึงอีกมีเป็นชุด3ชุด4ชุด5ชุดนะมั้งครับชุดใครชุดมัน
ครับผม นี่ลองเบิ่งสูตรอมตะก่อนครับพี่น้อง
ครับอมตะ
สูตรอมตะ ในงวดวันที่16กุมภาพันธ์ ครับ ส่วนเลขโยนลงน้ำนะครับผม
ไอ้งวดนี้มันได้2ตัวครับได้8กับ9นะครับ
8กับ9 ครับผมโยนลงน้ำ
ครับ ไม่มาให้เห็นเขาเขียนว่าไม่มาให้เห็นเนาะ
ครับ
ลองเบิ่ง
ไม่มาให้เห็นครับผม
แต่มันมา8 9สิเขาต้องพิดอีกแล้ว
<laughs>
ครับ
โอ้
โอ้
บัดเอาสูตรใดเนาะมาบัดอาจารย์
มีหลายอาจารย์มีหลายครับผม
ไปก่อสนิมอีกดิบัดเอา
ครับ
โอ้ยข้อจะนิ่มนี่ก็จะออกมานี่ยากครับนานๆ
เอา ครับ
<laughs> มันแข็งหลาย
มันมีบวกด้วยสมมติไอ้ยังกัน62นี่มันให้บวก1บวก1อยู่ บวก1มันก็ต้องเป็น7แม่นบ่
ครับ
ไอ้หลักหน่วยบวก1มันก็ต้องเป็น3อีกมันเลยกลายเป็น73แล้วมั่วๆไปต้องชี้แจงเข้าใจด้วยว่ามันมาจากไหนอีก
เฉพาะเลขล่างบ่ครับผม
ครับเฉพาะเลขล่างครับ
อืมครับผม
แต่ตัวเด่นของอาจารย์มันมี24 25ครับมี2หาง
ครับ
แต่ว่าที่นี่มันเขียนว่ากัน62และให้บวก1บวก1บวกหน่วย1บวกไอ้11มันก็เลยเป็น 73อาจารย์บ่เข้าใจกันสูตรอะไรเขาสอนมาเนาะตาม
ครับ โอ้เป็นสูตรครับผม
สอนเลยครับ
นี่แหละครับ สูตรนี้ก็ มีอายุยาวนานในกันครับผม ครับ20 ปีได้ครับ ตั้งแต่อาจารย์เป็นบ่าวพุ่นละครับผม <laughs> ครับลองเบิ่งครับพี่น้องครับ ก็ ปรับปรุงสูตรเพื่อพี่น้อง FC ครับผมแล้วก็
โอ้ย
เพื่อความแม่นยำของตัวเลขครับผมลองเบิ่งไปนำกัน ครับอาจารย์
อาจารย์ก็ขาหักกันละงวดที่แล้วเนี่ย
ครับ
<laughs>
ครับ
มีเขามีหลุดค่ะอาจารย์
ที่เขาไม่รู้เป็นธรรมดาครับผมอาจารย์
อัด73มาจนโอ้ยหัวเราะจน
ครับ
อัดจนเจ้ามือเขาบอกว่าพอแล้วป้าพอแล้วป้าครับพอแล้วครับอัด73นะ
<laughs>
อัด73เจ้ามือขับรถผ่านหน้าสวนก็บีบแกแป้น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 ก็เยอะเย้ย
โอ
โอ้ย
้ยอย่าเยอะแต่เนาะ
ปัดย่ำเลขเข้าเลยอาจารย์มัน
ย่ำเลขเข้าแล้ว
มาได้อยู่แบบให้แม่นแท้ให้แม่นก็แม่นเกินอยู่แล้วไงให้
เนี่ย
เป็นจังซั่น
ได้
โอ้ย
เอาครับพี่น้องก็ ลองเบิ่งไปกับอาจารย์ก่อนก็ได้เด้อครับผมเพิ่นทดลองสูตรอมตะแต่ว่า ตั้งแต่ปีกายถึงณปัจจุบันนี่ยังบ่หลุดเด้อครับผมเลข5กับ7นี่ครับลองเบิ่ง เอาเก่ามาเชียร์กับสิรบกวนอาจารย์ชายแดนซ้ำนี่เด้อครับผม ขอบพระคุณอาจารย์มีอาจารย์ฝากหยังทิ้งท้ายบ่ครับผม
ครับเดี๋ยวก็จังไดก็ถ้าสมมุติว่าใกล้ๆมือเดี๋ยวจังไดอาจารย์ไปเคาะเบิ่งอีกครับเพื่อมันหลุดสายหูสายตาไป
ครับผมได้ครับผม
เดี๋ยว หาที่หนึ่งครับ
ครับเหมือนงวดว่างหันเนาะครับผมมีเลขนอกกรอบมากก็ถือว่าเฉียดไปนิดเดียวครับผม73ครับ
ครับ
ครับอาจารย์
ครับ อย่างนะครับเนาะนักรบย่อมมีบาดแผลเป็นของธรรมดา
แม่นอาจารย์
ครับผม ครับธรรมดาครับพี่น้อง
สู้กัน
สู่กันต่อ ครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับอาจารย์ชายแดน ครับเพิ่นปรับสูตรใหม่คือเบาแล้วเด้อครับผมอันนี้ครับสูตรซี่เซียนเพิ่นก็พักไปก่อนครับ เด่นบนหรือว่าวิ่งบนหนึ่งเด้อครับผมงวดนี้16 กุมภาพันธ์ ครับ ตัวประกบหรือว่าเด่นอมตะนี่คือ5กับ7ครับ จับคู่51 71 2หาง หลักร้อย6กับ4ครับ จับคู่มี651 451 671 471ครับ เลขไม่น่าลงทุนบนครับผมหรือว่าโยนลงน้ำ239ครับ มักกะจัดขัดกับพานครับพี่น้องเนาะเลขดับครับเพราะว่าว่างหันเพิ่นกะ ดับบอยู่2ตัวเลยครับผม6กับ0ครับ สำหรับเลข วิ่งล่างครับผมวิ่งล่าง2ครับ ตัวประกบ5กับ4จับคู่2 4และ2 5กัน6 2 7 3ครับผม ครับ เลขไม่น่าลงทุนล่างก็คือ8กับ9ครับผม นี่ก็เป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งที่ว่าเดินดียาวนานเด้อครับผมงวดว่างหัน เลข2ตัวเนี่ยยังบ่หลุดครับผมคือ5กับ7ยันมาถึงปีนี้ครับผมยังไม่หลุดครับ5กับ7บน ท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมครับถูกหวยและเงินไปน้ำกันครับพี่น้องเนาะ ในงวดวันที่16 กุมภาพันธ์67สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ